คำว่าผู้ชายไม่เอาไหนไม่เป็นผู้นำคำถามคือแล้วคุณไปชอบเขาเพราะอะไรอ่ะ คือต้องเข้าใจว่าไอ้ตอนที่เราไปชอบเขาเนี่ยเขาเป็นตั้งแต่แรกไหมหรือเราไม่รู้หรือเราใจร้อนหรือเราไปหลงเสน่ห์หลงคารมเขาหรืออะไรก็ตามคือผมอยากจะบอกว่าทำไมผู้ชายถึงมีคุณภาพน้อยลงน้อยลงน้อยลงทุกวันใช่ไหมหนึ่งการทำงานในปัจจุบันมันไม่ได้เอื้อให้ผู้ชายเก่งขึ้นผู้ชายเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยคือพลังใช่ไหมคือกล้ามพระเจ้าเนี่ยเขาออกแบบมาให้ล่าสัตว์สมัยยุคดึกดำบรรพ์แต่ตอนนี้งานออฟฟิศเนี่ยโอ้โหสู้ผู้หญิงไม่ได้เลยผู้หญิงเนี่ยเรื่องเจรจาเรื่องอะไรนี่เก่งมากอะไรแบบเนี้ยผู้หญิงเนี่ยจะได้เรื่องความอึดความสม่ำเสมอความยืดหยุ่นในการปฏิสัมพันธ์กับคนส่วนผู้ชายเนี่ยจะเหี้ยมจะล่าสัตว์จะล่าเป้าหมายอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ผู้ชายเลยไม่ค่อยโอเคแล้วก็บวกกับผู้ชายมีความอ่อนแอเรื่องแรงกระตุ้นทางเพศสูงมากเช่นผู้ชายเนี่ยเวลาเห็นผู้หญิงโป๊เปลือยเนี่ยอารมณ์ทางเพศถูกดีดขึ้นนะถูกภรรยาว่าก็ดีดขึ้นคือเหมือนกับนึกภาพว่ามันมีหลอดฮีเตอร์ของ energy เขาเรียกว่า sex energy อ่ะมันถูกดีดขึ้นง่ายแล้วก็ถ้าไม่ release มันก็คือ heat แตกแล้วก็บางคนก็ก้าวร้าวบางคนก็ toxic อะไรแบบเนี้ยสมมุติว่าแต่งมาแล้วมีลูกด้วยกันแล้วเราก็ต้องปรับตัวเพราะว่าถึงแม้เขาจะห่วยแตกยังไงพอเราไล่เขาออกไปจากชีวิตสมมติว่าเรามีลูกชายแล้วเขาไล่ออกไป10ปีแรกของการเลี้ยงอ่ะมันจะดูไม่ออกนะผมบอกให้ผู้หญิงเนี่ยเวลาแบบสมมติว่าเป็นผู้หญิงรวยกว่าหรือประสบความสำเร็จกว่าแล้วก็พอมีลูกชายใช่ไหมเขาจะไล่ผู้ชายที่เป็น loser ออกไปอารมณ์เหมือนกับแมงมุมอ่ะแมงมุมพอคลอดลูกพอตั้งท้องปุ๊บผสมพันธุ์เสร็จกินตัวผู้ทิ้งเลยเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะไม่เห็นหรอกความเป็น toxic ของลูกชายแต่เราจะไปเห็นอีกทีตอนเขาเริ่มมีอารมณ์ทางเพศขับเคลื่อนมาไอ้นั่นคือนรกบนดินเลยผมเจอบ่อยมากพวกแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยไปเจอแบบไม่ loser ก็ไปเจอแบบติดยาอะไรแบบเนี้ยหรือไม่ก็ toxic ไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เรามีปัญหากับสามีเนี่ยเราใส่ความ toxic โดยไม่รู้ตัวทำให้สามีเป็น loser เรามีความ toxic เป็นปมอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วและเราไม่รู้ตัวเราคิดว่าสามีมันห่วยแตกเราก็เลยเฉดหัวสามีออกไปแล้วก็พอเราเฉดหัวสามีเราเลี้ยงลูกเด็กผู้ชายตอนที่อารมณ์ทางเพศยังไม่เกิดขึ้นอ่ะจะเลี้ยงง่ายมากเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีความเป็น toxic เนี่ยจะดูแลลูกชายได้สบายๆแต่พอเขาเข้าสู่วัยรุ่นเท่านั้นแหละอะไรที่คุณทำไปมันจะตอบสนองคืนมาแบบน่ากลัวมากถ้าคุณไม่ได้เลี้ยงด้วยความรักถ้าคุณมีปมกับพ่อเขาคุณจะเป็นลงกับลูกโดยไม่รู้ตัวแล้วมารู้อีกทีตอนที่เขาเข้าวัยรุ่นนั่นแหละคือนรกแตกเพราะฉะนั้นการแก้ไขคือดีที่สุดละผมมักจะบอกว่าแก้ไขคำว่าแก้ไขคือคนหลายคนยังไม่ได้แก้การันตีว่ายังไม่ได้แก้คุณแค่เปลี่ยนเขาเรียกว่าเก็บกดพฤติกรรมไว้แก้ที่แท้จริงมันต้องไปปลดล็อกในระดับจิตใต้สำนึกไปปลดล็อกปมกับพ่อกับแฟนเก่าไปปรับ mindset ไปเปลี่ยนวิธีมองไปให้อภัยสามีหรือผู้ชายในชีวิตนั่นคือการแก้แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้แก้แล้วก็เลิกลากันแล้วมาเสียใจทีหลัง